สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ บึงแก่นนคร คนขึ้นมาเที่ยวหลายแต่พี่น้องบึงแก่นนคร Winya ก็เลยสิพา เอฟ ซี มาติดตามเบิ่งว่ามีหยังดีอยู่ในอยู่ในบึงแก่นนครนี่นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวดึงแมสออกกันครับนะ สิพา เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับว่า บึงแก่นนครนี่คือมีประชาชนมาเที่ยวหลายแท้มีพี่น้องมาเที่ยวหลายแท้นะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ Winya อยู่ บึงแก่นนครนะครับกาสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งบึงแก่นนครเพราะว่า มีประชาชนมาเที่ยวนะครับ หลายแล้ว Winya จากหัวมีอหย่างอยู่ในหันแน่นะครับมีสถานที่ เที่ยวอหย่างแน่อยู่หัน <laughs> เป็นยังไงคือคนเคยมาเที่ยวหลายนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya อยู่ ตรงบึงเลยครับ ถนนรีบ ว่ามันถนนนะฮะเป็นที่ออกกำลังกาย เลียบบึงเนาะถนนที่ออกกำลังกายเลียบบึงนครนะครับในบริเวณเห็นปะพี่น้องเบิ่งได้ครับ เบิ่งเห็นปะครับ Winya ยืนออกมานะยืนออกมาแม่น้ำเลยนะครับเนี่ยเห็นปะ นี่แม่น้ำเห็นปะ แม่น้ำบึงแก่นนครนะครับเนาะ Winya จอดรถอยู่หันครับ ข้างนอกเห็นปะ รถจอดเป็นแถวเลย รถจอดเป็นแถวเลยครับ เรา Winya กับบ่ฮู้ว่าเขาเจ้ามาเที่ยวชมอหย่างอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในมีอย่างแน่นะครับเนาะเดี๋ยว Winya จะพาเราเบิ่งนะครับ ถนนตรงนี้ที่ออกกำลังกายเห็นบ่รอบ รอบอยู่ในพาแม่น้ำไปเลยครับเห็นบ่พาแม่น้ำพูนข้ามไปพูนเลยครับข้ามไปฝั่งพูนเลยเห็นบ่ เอา Winya จะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่ามีอย่างแน่เนาะพี่อ่าประชาชนถึงมาเที่ยวกันเนาะมาชมมาอย่างกันนะครับเนาะ ก็คืออ่าที่แนมเห็นอยู่นี่คือพระธาตุนะครับเนาะพระธาตุหนองแวงเนาะ เนี่ยพระธาตุหนองแวงเพิ่นอยู่ข้างบึงเฮานี่เห็นบ่เดี๋ยวซูมเบิ่งนะครับเนี่ย พระธาตุหนองแวงเก้าชั้นหรือสิบชั้นเนี่ยเก้าชั้นหรือสิบจักชั้นบ่ฮู้เนาะ Winya ก็จำบ่ได้นะครับเนาะ ครับ ตัวเมืองขอนแก่นที่แนมไปทางพุ่นเห็นบ่ปูนพี่น้องสิเห็นโจโก้ทางพุ่นโดดตัวเมืองขอนแก่นพุ่นน่ะ นะครับเห็นบ่ตึกสูงๆนะครับ แกนกลางเมืองขอนแก่นอยู่แถววัดล่ะครับเห็นบ่ ตรงนั้นแหล่งเศรษฐกิจนะครับเนาะอยู่หันตัวเมืองขอนแก่นนะครับในกลางเมืองขอนแก่นนะครับเนาะที่แนมเห็นอยู่เนี่ยนะครับเนาะ เอาวันนี้ Winya สิพาไปเบิ่งว่ามีหยังแน่อยู่ในบึงแก่นนครนี่ เอฟ ซี จึงมาเที่ยวหลายแท้เนาะครับนะเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งครับผม ตามเบิ่งเดี๋ยวมีอย่างแน่นะครับเนาะไปเจาะเบิ่งละ Winya อยู่หันนะครับว่างันเนาะ Winya ลงไป ในน้ำจักหน่อยนะครับเป็นเป็นเดินบริเวณ ชม ลงเป็นน้ำได้นะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจังไดแน่ Winya ขึ้นมาจากน้ำนะครับเนาะขึ้นมาจากน้ำมาหม่องบริเวณจอดรถถนนรอบรอบนะครับ รอบ รอบอ่าบึงแก่นนครเนาะนี่ก็มีถนนข้างในคือกันนี่ครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเขาเจ้ามีหยังแน่นะครับข้างในนี่ถึงมีถนนอาลาดอาลาดไปนะครับ ไปเบิ่งละ ครับ Winya ยางมาจากพูดนี่บ่พี่น้อง พูดนะ นะครับ Winya ยางมาจากพูดนะครับยางมาเรื่อยๆนะครับเนาะมามุมนี่ก็ เห็นอ่าพระธาตุงามขึ้นนะครับเนาะชัดขึ้น นะครับเพราะสูงจักหน่อยเพราะสูงขึ้นจักมาจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ เห็นแม่น้ำไกลๆครับพี่น้อง ว้า ถึงเมืองขอนแก่นอยู่พูนแล้ว แน่เห็นไกลๆชัดๆนะครับเนาะ อย่าซูมไม้เบิ่งนะครับเนาะซูมไม้ว่าเมืองขอนแก่นอยู่ทางพุ่นไหนวะ นะครับเฮาอยู่ตรงบึงนี่สิแนมเห็น นะครับเห็นตัวเมืองขอนแก่นชัดเจนเลยนะครับเนาะ อ่านลานได้เห็นบ่ครับ ตัวเมืองขอนแก่นมาตลอดเลยครับถนนอยู่ฝั่งพุ่นก็มีสวนสาธารณะมีหม่องออกกำลังกายมีหม่องเล่นอยู่นะครับเนาะ นะครับเห็นบ่ อาลาดอาลาดเลยนะครับเนาะ ครับว่าเห็นพระธาตุเป็นทุกพุ่นเลยเห็นบ่ มันนะครับทุกพุ่นเลย นะครับ เอาย่างไปเบิ่งพี่น้องสิมีหยังแหน่ข้างนั้นเนาะ ครับผม ย่างไม่จักหน่อย ย่างไม่จักหน่อย เห็นโตอย่างเนาะ <laughs> เอกลักษณ์ของเมืองขอนแก่นคือไดโนเสาร์บ่สิเป็นรูปไดโนเสาร์อหย่างจักอย่างเนาะพี่น้อง ยากบ่ฮู้ แสดงเมืองขอนแก่นมีนักมวยหลายนะครับนักนักมวยดังๆหลายคนเนาะครับผม ก็เลยมีน่วมเห็นว่า <laughs> ไดโนเสาร์หรือหยัง <laughs> ออกกำลังกายเห็นบ่ เห็นว่าจังไดมี บาสติมี ลูกบาสลูกหยังนั่นบ่เฮ้ยจังไดครับเอกลักษณ์ของเขาเจ้ามีหยังแน่เนาะ เบิ่งดูครับ โอ้นี่แหละที่เขาเจ้ามาเขามาชมเมืองขอนแก่นก็ก็มาชมสิ่งนี้นะครับนะสิ่งเหล่านี้เห็นบ่ เห็นบ่ครับเออนะครับมีหม่องชมนะครับเนาะ มีที่ชมแปลกๆเนาะเอาติดตามเบิ่งมีหยังแน่ต่อไป ไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นเอกลักษณ์อิหยังอีกครับเดี๋ยวบ่ทันฮู้ หยังน้อนี่ครับ ยากก็บ่เข้าใจ สิเป็นสมัยเฮ็ด เฮ็ดนาสมัยก่อนบ่ขาดไร่ขาดนาสมัยก่อนบ่ครับเนาะ ครับ นี่ไหมหรือมันการละเล่น หรือมันการละเล่นโอ้สิเป็นการละเล่นนะครับเนาะของเล่นคนสมัยก่อนนะครับ ขี่ ขี่ด้ามไม้กวาด <laughs> บ่ครับ หรือมันจั่งใดขี่ นะครับ เอา สมัยเป็นเด็กน้อยสิเคยเห็นอยู่ดอก ซ่อมเบิ่งเนาะ อืม โอ้ เจอสัตว์ใหญ่ครับโผล่มาจากป่าไม้นะครับ โอ้ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ที่เขาเจ้ามาเที่ยวในบึงแก่นนคร Winya ฮอดสิรู้นะครับเนาะ ว่าบึงแก่นนครนี่พี่น้องมาเที่ยวก็เพราะมา มาชมรูปปั้นต่างๆนะครับ มีหยังแหน่ มีเต่าเห็นบ่ เต่าใหญ่นะครับ เห็นบ่ เต่าหลายนะครับเนาะ มีเต่าสิเป็นน้ำตกซะได้บ่อยู่นี่นะครับเนาะ อืม เห็นบ่ครับ มีรูปปั้นสีสันเนาะ รูปปั้นก็สิให้เด็กน้อยมาชมนะครับเนาะ พาเด็กๆ อ่า มาชมนะครับเนาะ เห็นบ่ รูปปั้นมีสีสันนะครับ รูปปั้นต่างๆ มีรูปทรงต่างๆนะครับ มีเอกลักษณ์อย่างต่างๆนะครับเนาะ ครับผม อืม ครับครับ โอ้ มี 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 มีหม้อง อืม ไดโนเสาร์ใหญ่พี่น้อง หันหน้าไปทางพระธาตุนะครับ หันหน้าเข้าในเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ มีเอกลักษณ์สวัสดีสินะครับเนาะ เห็นปะ ก็มีสวัสดีนะครับ เป็นรูปปั้นต่างๆนะครับเนาะ อืม นี่ เห็นปะ โอ้ ครับครับครับพี่น้อง เนาะครับเนาะ เป็น เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ไดโนเสาร์ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ไดโนเสาร์ใหญ่มากนะครับเนาะ เอกลักษณ์เมืองขอนแก่นก็สิมีหยังแหน่ แคนแม่นบ่ครับ ไดโนเสาร์เป่าแคนนะครับ เอ้ย มันหยังโตหยังเขาเจ้าเอิ้นหยังนะครับ <laughs> บ่ยากกับผู้ที่เป่าแคนนะครับเนาะ เอา เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับเนาะ อ๋อ ที่เขาเจ้าพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับเนาะ อืม นี่ก็สิมีรูปทรงแตกต่างนะครับเนาะ แปลกๆแตกต่างไป มีไดโนเสาร์ใหญ่พี่น้อง ใหญ่อีหลีเลยนะ พี่ญาติถ่ายรูปบ่เบิดเลยนะครับเนาะ อืม บ่ครับ ไดโนเสาร์บักใหญ่เลยนะครับ นี่แหละครับ อยู่ใน ในบึงแก่นนครนะครับ อ่า Winya ก็ล่องอ๋อแหละครับ ล่องบางอ้อแล้วล่ะครับเนาะ ว่าที่เขาเจ้ามาเที่ยว พาลูกหลานมาเที่ยวหรือพาคนมาชม มาเข้ามาชมข้างในชมอิหยังเนาะ Winya ก็บ่เคยเข้าจักเที่ยเนาะ คนขอนแก่นแท้ๆเด้ครับเด้อนี่ก็บ่เคยเข้ามาจักเที่ย เห็นฮอดขี้กระทางใหญ่พี่น้อง ปะโธ่ ขี้กระทางมันตัวใหญ่แท้บ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเอิ้นขี้กระทาง <laughs> ขี้กระทางขี้กระปอมใหญ่ เอ้ยเปรตที่เหนือครับเนาะยังนี่ล้อเกวียนยังก็จะเอิ้นนะครับเนาะสวนล้อเกวียนนะครับบึงแก่นนครเห็นบ่เออพวกขี้ขากไงเปรตเปรตอยู่นี่นะครับเนาะโอ้เฮ็ดดีครับโอ้ดีดีครับมาชมเลยครับเด้อมาชมเบิ่งมาชมเบิ่งข้างในมีดีหยังมาชมเบิ่งครับเออเห็นบ่อิหยังนี่คันเจ้าได้ขี่ช้างกังห่มเป็นพญาอย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้าโอ้ยพี่น้องคำกลอนนี่คือแน่นอนเด้บ่พี่น้องสามารถเห็นบ่ครับคันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายขี่ควายค้อนกล้านะโอ้ยเห็นนะครับเห็นบ่พี่น้องมีปัจจัย <laughs> มีคำเว้าดีๆหลายแนวบางมีขี่ควายพร้อมมาแบกไถพร้อม <laughs> ผู้พ่อก็สิอ่าก็สิเขาเจ้าก็สิอ่าซื้อให้อ่าซื้อบ่งบอกให้ว่าพ่อนี่เนาะแบกคันไถนะครับเลี้ยงเจ้ามาบนหลังควายแท้ๆเนาะถ้าเพิ่นใหญ่มาได้เป็นเจ้าเป็นนายแล้วอย่าลืมพ่อลืมแม่นะครับเนาะคิดเบิ่งดีนะครับเด้อเอาพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งครับเนาะเห็นบ่นี่แหละนี่แหละโอ้ยคำคำขวัญตรงนี้โดนใจแต่เนาะเนาะคำต้องเคยคำนี่นะครับเนาะพอเห็นบ่พอแบกไถพาลูกไปไถนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับให้ลูกนอนก็สิเอานอนเทิงหลังควายเทิงหลังควายนะครับเห็นบ่อ่าครับโอ้สุดยอดนะครับเนาะเอามาเบิ่งพี่น้องมันเป็นคติเตือนใจคติให้เฮาคิดถึงเนาะครับฮอดลูกฮอดเต้าเด้อผู้ใดดีแล้วก็ลืมพ่อลืมแม่อย่าลืมเด้อครับเด้ออย่าลืมพ่อลืมแม่ผู้เขาเจ้าเลี้ยงเฮาใหญ่มานะครับเนาะพอสิได้เป็นเจ้าเป็นนายได้ก็ย้อนพ่อย้อนแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสู่กินนะครับเนาะย่างต่อมาพี่น้องย่างต่อมาอีกนะครับย่างต่อมาอีกนะครับเนาะมันหยังแน่นี่พี่น้องเป็นเป็นอิหยังนะครับลูกรักบ่เข้าใจ Winya สื่อสื่อบ่เข้าใจนะครับ Winya อธิบายบ่ถูกนะครับเนาะ Winya ก็อธิบายบ่ถูกว่าเป็นสื่อความหมายจั่งใดอันถ้า เอฟ ซี รู้นะครับเด้อช่วยอ่าคอมเมนต์เข้ามาให้ Winya หน่อยนะครับเด้อสื่อความหมายว่าจั่งใดก็คือเป็นล้อเกวียนผูกไว้นะครับเนาะแล้วก็มีเสาหลักเสานะครับหลักเสาแล้วก็มีเขาวัวเขาควายไหมครับเนาะนี่เห็นบ่ เดี๋ยว Winya สิอ่านเบิ่งโอ้ยอ่านบ่เห็นนะครับ พี่น้องอ่านให้เบิ่งแหน่นี่ เพราะว่า เพราะว่าเป็นบ่ได้เป็นตัวหนังสือชัดไหมครับเพิ่นเอาสีเหลืองมาทาแล้วก็อ่านยากเลยนะครับเนาะเอ้าบ่อ่านนะครับเนาะ ครับผม อ่านก็สิยาวอยู่ดอก ครับ Winya ย่างมาแต่พู้นล่ะครับย่างมาพู้นเรื่อยๆนะครับย่างเลาะมาเรื่อยๆเนาะครับ มาชมเบิ่งว่านี่หรือบึงแก่นนครมีหยังดีนะครับ เข้าไปเบิ่งใครติดตามเบิ่งนะครับเด้อนี่เป็นยังไง มีหยังดีๆในหลายแนวนะครับ อยู่บึงแก่นนครนะครับเนาะในบึงแก่นนครเด้ อย่างมาเรื่อยๆนะครับ Winya ย่างมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ มาเจอ แหล่งออกกำลังกายได้บ้านี่ ที่ออกกำลังกายเห็นไหมครับ มีหลายอย่างมากเลยครับ แสดงว่า ยามมื้อแลง ประชาชน นะครับ คนขอนแก่นเนี่ยอาจสิมาออกกำลังกายในบริเวณนี้นะครับเนาะ แล้วแต่สิออกกำลังกายแบบใดนะครับ มาเลือกเบิ่งเนาะเห็นไหม มากมายไกลกองเลยนะครับเนาะ โอ้ย่างไกลเติบอยู่ได้ครับเนาะตัวสิมาฮอดหม่องนี้นะก็ สำหรับผู้ออกกำลังกายนะครับแล่นออกกำลังกายจ็อกกิ้งรอบสนามเลย รอบบึงแก่นนครนี่ก็สุดยอดนะครับเนาะ รอบบึงเลยแล้วก็สิ สักมือหนึ่งสักสามรอบก็พอนะครับเนาะ <laughs> บึงแก่นนคร นะครับอ่ะ ครับผมมีหยังแน่ข้างหน้าไปเบิ่งพี่น้อง มีอะไรดีในบึงแก่นนครเข้าไปเบิ่งนี่นะ นะครับ ไม่อย่างน้อนี่พี่น้องไอ้สัญลักษณ์อิหยังเขาเจ้านั่นนี่ มีหยังน้อนี่เดี๋ยวไปเบิ่ง ธนูคือใดบ่ครับ พ่อกับลูกไปยิง หายิงอิหยังไงสักอย่างนะครับเนาะ อืมโอ้หนังกระติก ผู้นี้ยิงหนังกระติกนะครับเนาะ เออ ผู้นี้เพิ่นยิงหนังกระติกนี่ครับมีงามหนังกระติกอยู่ข้ามืออยู่นะครับนะ ผู้นี้เพิ่นเฮ็ดหยังก้นหยังก้นเขียดพาลูกไปก้นเขียดบ่ครับนะ นี่ พาลูกไปก้นเขียดก้นปูนะครับเนาะ อืม นี่เห็นไหมครับนะ สอนลูกสอนหลานนะครับเนาะคือคือ อ่าย้อนถึงอดีตนะแต่เฮาเป็นเด็กน้อยไปกับพ่อกับแม่นะ พ่อแม่เพิ่นก้นปูก้นหอยเฮาก็สิไปยืนเบิ่งเสียคือ Winya เป็นน้อยก็เป็นจังซี่นะครับ ไปเบิ่งพ่อแม่ก้นหอยก้นปูนะครับเนาะ แล้วก็สิพาลูกไปยิงนั่นยิงนี่นะหนังกระติกสินะครับนะ ก็มีดีครับในบึงแก่นนครมีดีอยู่เด้อ ครับอยู่จุดนี้นะครับ มุ่ง มองมุม เมืองขอนแก่นนะครับ เบิ่งอ่าริมริมฝั่งพุ่นนะครับนะ ฝั่งของ แต่ละมุมนะครับ แต่ละมุม ครับ ถ้าเฮามาก็ เป็นทุกข์ปลดทุกข์ปลดท้องได้เลยครับห้องน้ำมันจะมีทุกหม่องเลยรอบๆตัวเมืองไอ้ตัวรอบตัวบึงเลยครับเนาะห้องน้ำห้องในก็จะมีสะดวกสบายนะครับเนาะ นี่มุมหนึ่งนะครับอยู่อยู่ อยู่อีกมุมหนึ่งของของบึงแก่นนครนะก็เห็นภาพ ตัวเมืองขอนแก่นชัดเจนเลยครับเห็นปะ ชัดเลยนะครับนี่นะ แต่ว่าในกล่องอ่ะอ่าในกล่องอาจจะบ่ชัดนะครับเนาะแต่ว่าในในมันตาเปล่านี่สิชัดเจนนะครับสิชัดเจนมากเลย บ่ครับ นะ บึงแก่นนครน้ำน้ำสะอาดเด้ครับน้ำเขียวคือเลยน้ำแบบ สะอาดน้ำใสนะครับเนาะน้ำบ่ขุ่นบ่เสียนะครับเนาะ โอ้ยลมแห้งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อลมแห้งแห้งละอยู่อยู่ตรงในบึงนี่ลมฟึดฟึดนะครับเนาะได้ยินเสียง Winya บ่น้อนะครับ Winya กลับมาย่างกลับขึ้นมานะครับเนาะเห็นข้อไดโนเสาร์โกโดอยู่พูน สูงกว่าตึก หาสั้นไปเลยครับเนี่ยโกโดอยู่พุ่นเห็นบ่ เดี๋ยว นะครับเอาภาพพี่น้องบึงไดโนเสาร์ อยู่ในบึงแก่นนครมีหยังดีๆครับในแก่นนครเห็นแล้ว นะครับ Winya เห็นแล้วนะ รู้สึกว่าโอ้ลองออแล้วครับเนาะ อืมนี่ครับ อย่างนะครับตัวนี้ถ้าเห็นในปลาแลนปลาลาบนะครับเนาะ เอ้ยย่านย่านย่าน นะครับเนาะ เฮ้ยนะครับ บริเวณเขาจะมันกว้างขวางมากนะครับเนาะ กว้างมาก สะพานที่พูดเห็นบ่พี่น้องสิย่างข้ามไปทางวัดหนองแวงเลยนะครับเนาะ แต่มีญาสิย่างไปบ่ฮอด <laughs> เมื่อยแล้วครับ เมื่อยเมื่อยนะครับเนาะ สภาพร่างกาย Winya ก็บ่ดีนะครับเนาะก็ ขออภัยกันย่างบ่โทบ่ฮอดนะครับเนาะก็ฮู้ว่า มีอะไรดีใน บึงแก่นนครเนี่ยตามไปดูเนี่ยมาเห็นแล้วครับสุดยอดนะครับมีเป็นแหล่งศึกษาแหล่ง ความสวยงามนะครับเนาะนะครับชมทิวทัศน์ความสวยงามของเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ก็ Winya ก็บ่มีหยังหลายก็ อ่า เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะครับ อยากให้มาขับรถรอบชมถนนรอบเมืองบึงอ่าบึงแก่นนคร Winya ก็ เลยฉวยโอกาสมาเข้ามาเบิ่งในบึงนะครับเพราะว่าขี่รถรอบรอบตัวเมืองอ่ารอบตัวบึงแก่นนครแล้วเห็นรถจอดหลายๆไหมครับ รถจอดเป็นแถว แหล่งแหล่งแหล่งที่มีหม่องจอดรถอ่ะที่เขาเจ้าให้จอดรถนะครับ ย่าเห็นแล้วเขาเจ้ามาเที่ยวอย่างหลายแต่อยู่ข้างในเห็นแล้วนักศึกษาแน่มี อ่าทั้ง ผู้เฒ่าเด็กน้อยนะครับมาเนาะ มา Winya ก็เลยว่า เขาเจ้าไปเบิ่งอีหยังข้างในแม่นบ่มีหยังแหน่อยู่ข้างในนะครับอยากมาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งนำ Winya ก็บ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเทื่อเลยครับบ่เคยเข้ามาเลาะแบบนี้จักเทื่อส่วนมากก็เลาะริมๆข้างๆนะครับเพราะว่าย่างบ่ค่อยไหวนะครับขาก็บ่ดีเนาะ Winya ก็สภาพร่างกายบ่ดีนะครับพี่น้องเนาะ ก็ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับจน แนะนำให้มานะครับแนะนำให้มา ขับรถชม พาขับรถ รีวิวถนน บึงแก่นนครแน่ๆครับนั่นนะนะครับ Winya ก็มาถ่ายแล้ว แล้วก็เขามาเบิ่ง ในบึงแก่นนครนำครับว่ามีอย่างนี้นี่เนาะคนเคยขึ้นมาเบิ่งหลายแทนว่ารถจอดเป็นแถวอยู่นะครับเนาะ Winya ก็เลยพามา เอฟ ซี มาเบิ่งโอ้นะครับก็จังจะเห็นนะครับมีอันมีนี่มี เรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวดีๆให้เฮา หูนำมีรูปปั้นต่างๆสื่อ สื่อให้เห็นว่า สมัยนั้นสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยจังไดแน่ อ่าโอ้หลายเรื่องนะครับยังติดตามเบิ่งกันนะครับนะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามที่แนะนำมานะครับนะ คลิปนี้คิดว่า เอฟ ซี ได้ความสนุกสนานแล้วก็ เห็นความ งามของรอบบึงแก่นนครนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Winya นะครับเนาะเห็นปะ พี่น้องเบิ่งกันคักอีกทีนึงเห็นปะ เห็นปะเป็นสะพานยางรอบวุ้นเห็นปะเดี๋ยว Winya ซูมเบิ่งนะครับมันไกลอยู่เด้ครับ ไกลอยู่เด้ Winya คุณเห็นปะยางคุณนะครับเห็นปะ ยางไปเลยพูนนะครับ ยางขามแม่น้ำไปพุ่น ไปขามไปหาวัดวัดหนองแวงนะครับ ขามไปพุ่นเลยครับแล่นรอบเลยเลยไปสำหรับ อ่าพี่น้องสิมาออกกำลังกายแล่นรอบนะครับเนาะแล่นรอบบึงเลยครับ จักพันไร่บ่บ่หูรายละเอียดนะครับบ่หูรายละเอียดว่าจักพันไร่เนาะ ไอ้อยู่ในอยู่ในบึงแก่นนครในเนื้อที่นะครับ Winya บ่ฮู้นะครับเนาะ ก็เลยสิบอกรายละเอียดบ่ได้นะครับเนาะ ว่า จักอ่าร้อยจักพันไร่นะครับเนาะ ก็จังใดก็ Winya ก็บ่มีหยังหลายก็อยากให้ เอฟ ซี ได้รับความสุขนะครับความสนุกสนานแล้วก็ความรู้นำว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่เคยมาบึงแก่นนครนะอาจสิบ่เคยมานะครับ บาง เอฟ ซี บางท่านก็สิบ่เคยมาเมืองขอนแก่นเลยก็มีนะครับถือว่ามาเคยมาก็แค่ขับรถผ่านไปผ่านมาซื่อนะครับนะแต่บ่ได้เข้ามาชมในตัวเมืองขอนแก่น หรืออาจจะมาชมแต่ในเมืองขอนแก่นแต่บึงแก่นนครบ่ได้มานะครับเนาะ ครับก็บ่เป็นหยัง Winya ก็เลยมาเก็บข้อมูลหรือมาเก็บ ภาพ คลิปถ่ายคลิปไปให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ก็ขอบคุณบุญขอบคุณหลายๆนะครับนะ ก็บ่มีหยังหลาย Winya ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้รับความสนุกสนานนำได้ได้รู้นำนะครับเนาะ ครับผมก็ Winya ก็มีหยังหลายมื้อนี้ก็ พามาชม ในบึงแก่นนครว่ามีอหย่างอยู่ข้างในนะครับ มีอะไรดีข้างในนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเค เข้ามาแล้วนะครับ มีมีอ่าศาลเจ้าแม่สองนางนะครับอยู่อยู่ของนี้นี่เดี๋ยวให้เบิ่งกันนะครับนะนะครับศาลเจ้าแม่สองนางพออยู่ทางนี้นะครับนะครับเดี๋ยว Winya สิย่างไปไหวบ่เบิ่งกันนะครับนะย่างไปไหวสิไปไหว้เพิ่นจักหน่อยนะครับเนาะไปขอพรจักหน่อยนะครับเนาะครับบ่มีหยังหลายพี่น้อง Winya ก็อยากอ่าฝากฮอด เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวบุญขอบคุณทุกท่านแหละที่ติดตาม เอฟ ซี อ่าบางท่านก็บอกว่าให้ไปชมถนนรีวิวจากสารคามมาอ่าร้อยเอ็ดกับ Winya ไปเลยนะครับเด้อครับขอบอก เอฟ ซี หน่อยนึงนะครับ Winya ไปมาแล้วครับไปถ่ายลงมาแล้วเด้อครับเด้อไปถ่ายตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็ถ่ายถนนรอบเมืองร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มาจากร้อยเอ็ดมาสารคามจากซ่ามาขอนแก่นนี่ครับ Winya ถ่ายไปแล้วนะครับถ่ายถ่ายไปแล้วนะครับเนาะแต่จังไดก็ก็คอยติดตามเบิ่งกดเข้าไปคอมเมนต์อ่ากดหาเบิ่งนะครับเด้อไปค้นหาเบิ่งในในคลิป Winya นะครับนะอ่าก็คือวิญญาวิธีค้นหาก็เข้าไปในคลิป Winya ที่ Winya อ่าสอนไว้อยู่ในหันบอกวิธีอยู่ในหันนะครับเนาะบอกวิธีค้นหาคลิป Winya เก่าๆที่ Winya ถ่ายคลิปมานะครับเนาะครับก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี หลายท่านก็อยากให้ไปเที่ยวหาที่นี่ก็ขอบุญขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้มีเวลา Winya สิไปนะครับเนาะครับผมจังไดก็ Winya ก็คลิปนี้ก็ Winya ก็ฝากไว้นะครับเนาะว่าในสวนในบึงแก่นนครมีอย่างดีนะครับก็จะอย่างที่เห็นนะครับเนาะครับคลิปหน้าสิพา เอฟ ซี ไปเที่ยวใส่คอยติดตามมึงนะครับเนาะคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ